เวลานี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของลิเวอร์พูลกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอน หลังเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์แค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 และยังไม่มีวี่แววที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งนั่นหมายความว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย 26 ปีสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ จากเหตุดังกล่าวทำให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ที่รุมให้ความสนใจทั้งเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาที่พร้อมล่าลายเซ็นของยอดฟูลแบ็กหงแดงรายนี้ หากสุดท้ายลิเวอร์พูลไม่สามารถรั้งตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไว้กับทีมได้นี่คือ 5 ตัวเลือกน่าสนใจที่หงแดงควรพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมแทน 1. เชเรมี่ ฟริมปง แบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในซีซั่นที่แล้วพร้อมเป็นส่วนสำคัญพาต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครอง ดาวเตะวัย 23 ปีมีสไตล์การเล่นที่น่าจะใกล้เคียงกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังเป็นแบ็คที่เล่นเกมรุกได้ดีแถมมีทีเด็ดอยู่ที่การทำประตู โดยในซีซั่นที่แล้วเจ้าตัวทำไปถึง 14 ประตูกับ 12 แอสซิสต์จากทุกรายการซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สูงมากในตำแหน่งแนวรับ อย่างไรก็ตามฟริมปงมักจะได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซึ่งเป็นแผนการเล่นหลักของชาบีอลอนโซ ซึ่งอาจทำให้การย้ายมาเล่นให้ลิเวอร์พูลต้องใช้เวลาปรับตัวกับการเล่นในระบบแบ็กโฟร์ 2. แวนเดอร์สัน หากพูดถึงชื่อของแบ็กชาวบราซิลรายนี้เขาอาจมีสไตล์ที่แตกต่างกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โดยสิ้นเชิง หลังเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับได้ดีโดยมีสถิติแท็กเกิลและสกัดบอลที่อยู่ในท็อป 5 ลีกใหญ่ในยุโรป แข้งวัย 23 ปีทำผลงานได้โดดเด่นกับโมนาโกจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปเรียบร้อย ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลมาแล้วด้วย 3. ดานเซลดุมฟรี นี่เป็นอีกหนึ่งแบ็คขวาชาวดัตช์ที่เป็นตัวเลือกน่าสนใจสำหรับอาร์เนอร์สล็อตหลังจากเจ้าตัวเล่นเกมรุกได้ดีและกำลังจะหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะทำให้ย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ดาวเตะวัย 28 ปีย้ายจาก PSV มาอยู่กับอินเตอร์มิลานในปี 2021 และมีส่วนสำคัญช่วยทัพงูใหญ่คว้าแชมป์เซเรียอามาครองได้สำเร็จในฤดูกาลที่แล้ว 4. เปโดร ปโร แบ็คขวาชาวสเปนสถาปนาขึ้นมาเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่โดดเด่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเป็นนักเตะที่เติมเกมรุกได้สุดยอดเปิดบอลได้อย่างแม่นยำยิงไกลได้ดี และเป็นคนทำหน้าที่เปิดลูกเตะมุมให้กับทัพไก่เดือยทอง แน่นอนว่าจากคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ดาวเตะวัย 25 ปีเป็นแบ็คขวาที่น่าจะมีความใกล้เคียงกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มากที่สุดคนหนึ่ง แถมยังไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีก 5. คอนเนอร์ แบรดลีย์ เมื่อดูจากผู้เล่นดาวรุ่งในตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลที่น่าจะสอดแทรกขึ้นมายึดตำแหน่งแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คงหนีไม่พ้นเจ้าหนูแบรดลีย์ที่เคยได้รับโอกาสขึ้นมาเล่นแทนมาแล้วในฤดูกาลก่อน และได้โอกาสลงสนามถึง 23 นัดรวมทุกรายการซึ่งทำผลงานได้น่าประทับใจด้วย แม้ว่าดาวเตะวัย 21 ปีจะเติมเกมรุกได้ไม่ดีเท่ากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่การเล่นเกมรับนั้นเจ้าตัวทำได้ดี โดยเป็นผู้เล่นที่แท็กเกิลและโหม่งบอลได้ดีมีความเหนียวแน่นในการป้องกันมากกว่าดาวเตะรุ่นพี่ที่มักจะโดนวิจารณ์อยู่ตลอด นอกจากนี้ด้วยความที่แบรดลีย์อยู่ในวัยเพียง 21 ปีทำให้เขายังมีเวลาที่จะพัฒนาขึ้นไปได้อีกมาก และไม่แน่ว่าหากสล็อตให้โอกาสเขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องก็อาจเจอเพชรเม็ดงามดวงใหม่แบบไม่ต้องไปค้นหาจากที่ไหน